สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะเรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาค่ะวันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันเรายังคงพูดคุยกันถึงทุกเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 หรือว่า 40 ค่ะและเรื่องที่เราพูดคุยกันเป็นพิเศษในวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของการทุพพลภาพอันไม่เนื่องจากการทำงานซึ่งจะมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็กรณีนี้เนี่ยเราจะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรในการชดเชยเยียวยาเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะคะกับคุณทรงพลเปรมอนันต์ประกันสังคมจังหวัดระยองค่ะสวัสดีคุณทรงพล
สวัสดีครับคุณทรง
สวัสดี
ค่ะ
พลครับ
ครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับเช่นเคยนะครับเบอร์ 023383837 นะครับโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสิทธิประโยชน์ในการประกันสังคมนะครับรวมถึง วันนี้เป็นพิเศษนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทุพพลภาพ
ค่ะ
นะครับที่ไม่เนื่องจากการทำงานเนี่ยมันจะมีเรื่องของการฟื้นฟูจะต้องจ่ายไหมในเครื่องพอไปทุพพลภาพแล้วมีโรคแทรกซ้อนประกันสังคมดูแลไหม
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์จะได้อะไรบ้างนะครับจะต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนเอกสารจะประกอบไปด้วยอะไรวันนี้เราจะมาลงลึกกันในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องกรณีทุพพลภาพอันไม่เนื่องจากการทำงานนะ
ครับ
ทุกเรื่องเลยค่ะสามารถโทรศัพท์สอบถามได้นะคะตอนนี้ทีมงานขึ้นหน้าจอให้แล้วด้วยตลอดเวลาตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 11 โมงถ้าสงสัยอะไรโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับ กรณีทุพพลภาพไม่เนื่องจากการทำงานกับเนื่องจากการทำงานแตกต่างกันเนี่ยฮะแตกต่างกัน
แตกต่างกันครับเพราะ
ฮะ
ค่ะ
ว่าถ้าทุพพลภาพไม่เนื่องจากการทำงานใช้ของกองทุนประกันสังคมแต่ถ้าทุพพลภาพเนื่องจากการทำงานใช้ของกองทุนเงินทดแทน
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
เรื่องของการใช้เงินในการรักษาต่างกัน
ใช่
ต่างกันครับ
อันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้เงินของประกันสังคม
ค่ะ
ครับก็คือไม่เนื่องจากการทำงานนะครับ
พูดถึงทุพพลภาพเนี่ยบางคนอาจจะยังสงสัยนะอย่างดิฉันเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะทุพพลภาพกับพิการต่างกันไหมคะ
ปกติแล้วก็ใกล้เคียงกันครับเพราะว่าคำว่าทุพพลภาพ มันหมายถึงมีการสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานเกินกว่า50%ของร่างกาย
ก็คือถ้าเปรียบร่างกายเราเป็น32 100% ต้องครึ่งหนึ่ง ถึงจะเรียกว่าทุพพลภาพ
คิด ใช่ครับต้องเกินกว่า 50% ของร่างกายยกตัวอย่างเช่น สูญเสียแขนไปข้างหนึ่งไม่สามารถทำงานได้แล้วสูญเสียขาอีกข้างหนึ่ง
ค่ะโอ้อันนี้เหมือนสูญเสียครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
อันนี้ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครึ่งหนึ่งแหละครับ
แขนกับขา
ถ้าสมมติแขนข้างเดียว
แขนข้างเดียวไม่ถึง 50% ก็ถือ
อันนี้ยังไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่
ไม่ทุพพลภาพ
เขาประเมิน
ทุพพลภาพ
ถ้าตัวขาด
กันอย่างนั้น
ถ้าขาดครึ่งหนึ่งก็ใช้ได้เลยครับ
ข้างบนใช้ได้แสดงว่ายังอยู่แต่ถ้าเหลือแต่ข้างล่าง
ยังอยู่ ครับ
อันนี้ไม่ได้ละ <laughs>
เอาเขาวัดกัน 50% ตรงนั้นเหรอ
50% คือจะ
ไม่หลักเกณฑ์ที่โดยการแพทย์เนี่ย 50%
เออ
ในความหมายมันอะยังไงฮะ
มันจะต้องตรวจสอบว่าอวัยวะของร่างกายนั้นนะสามารถทำงานได้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่สามารถทำงานได้แล้วก็กระดุกกระดิกไม่ได้นี่ก็ถือว่าสูญเสีย
อืม
สมรรถภาพโดยสิ้นเชิง
ครับ
แต่ถ้าแขนข้างหนึ่งเนี่ยยังไงมันไม่ถึง
อืม
50% แน่นอน
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ถือว่าทุพพลภาพ
ครับเอาอย่างกรณีที่
เออ
เป็นอัมพาตหรือเป็นเส้นเลือดอะไรแตกนะอันนี้ลุกไม่ขึ้น
ลุกไม่ขึ้นนะครับ
เออ
อันนี้ไม่ได้สูญเสียอะไรเลย
ร่างกายยังอยู่ครบเลยแต่ลุกไม่ได้
ยังอยู่ครบ อันนี้เข้าข่ายไหม
ทุพพลภาพไหมคะ
เข้าข่ายครับเพราะคำว่าสูญเสียสมรรถภาพหมายถึงว่าบางครั้ง อวัยวะอยู่ครบแต่ไม่สามารถทำงานได้
อ๋อฮะฮะไม่ได้ประเมินเรื่องของการสูญเสีย
ก็ ไม่ใช่ประเมินของการสูญเสีย
อืม หมายถึงว่ามันเอามาใช้งานไม่
แต่นี่
ไม่ได้
ได้
ครับ
เออนอกจากพวกอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วร่างกายอยู่ครบสมองเส้นเลือดในสมองแตก
อืม
สมมุติว่านะคะ
ครับ
สมองใช้งานไม่ได้แต่ร่างกายยังอยู่ครบทุกอย่างอันนี้ก็ถือว่าทุพพลภาพเหมือนกัน
ทุพพลภาพเหมือนกันครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการดูว่าทุพพลภาพหรือไม่บางทีเราก็ต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์เนี่ยเป็นคนประเมินว่าสูญเสียเกินกว่า
อืม
50% หรือไม่
ครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยอาจจะไม่ เข้าข่ายนะฮะแต่ว่าพอไปสักระยะหนึ่งมีโรคแทรกซ้อนเป็นนู่นเป็นนี่เพิ่มเติมนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะอันนี้เป็นต่อมานี่เข้าข่ายไหม
ก็เข้าข่ายเหมือนกันครับครับ
เข้าข่ายก็ขึ้นอยู่กับการประเมิน
อืม
ครับ
ในแต่ละรอบ
แต่ละรอบถูกต้องครับ
ค่ะ
นะครับ
งั้นเท่ากับว่าพิการเนี่ยก็คืออาจจะสูญเสียอวัยวะบางส่วนแต่ทุพพลภาพคือต้องดูว่าสมรรถนะในร่างกายเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งถึงจะเรียกว่าทุพพลภาพ
เออ
ถูกต้องครับ
ครับ
อ๋ออย่าง
อันนี้รวมถึงทางจิตใจด้วยไหมต้องประเมินทางด้านจิตใจด้วย
อืม
ทางจิตใจก็เช่นเดียวกันครับอย่างสมมุติว่าทางจิตใจเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้หรือว่าติดต่อสื่อสารอะไรกันไม่ได้
อืมอืม
ค่ะ
ก็รวมถึงด้วยครับก็แสดง
อ
ครับ
ว่า
ืม
หนึ่งสูญเสียความจำสองไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตตามปกติของมนุษยชนได้
ค่ะ
ครับ ก็คือคนที่เป็นอัลไซเมอร์ก็
ครับอัลไซเมอร์
อ๋อก็ถือว่าทุพพลภาพเหมือนกัน
แต่อัลไซเมอร์นี่คือจะต้อง
อัลไซเมอร์ยังมีสิทธิ์ที่จะรักษาหาย
ครับ
เออ
อัลไซเมอร์บางทีเนี่ยรู้บ้างไม่รู้บ้างนี้ก็ไม่น่าจะถึง 50%
ไม่ถึง
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าอย่างสมมุติว่าคนที่อาจจะทำงานเครียดๆเลยนะคะแล้วก็พออยู่บ้านอยู่ไปอยู่มาสักพักหนึ่งเหมือนกับเป็นโรคประสาทเออคลุ้มคลั่งนะคะกลับไปทำงานไม่ได้พูดคุยกับใครไม่รู้เรื่องต้องถูกอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวอันนี้เรียกทุพพลภาพไหมคะ
คำว่าทุพพลภาพและคุ้มข้างนั้นอันนี้ก็คงจะต้องให้ทาง โรงพยาบาลที่ดูแลในเรื่องของสภาพจิตใจ
ค่ะ
ตรวจสอบว่ามีการสูญเสียเกินกว่า 50% หรือไม่ก็คือจะต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ประเมินด้วย
อื ม ไม่ว่าจะทั้งร่างกายหรือว่าจิตใจต้องมีแพทย์เป็นผู้ประเมินว่ายังสามารถใช้งานได้ถึง
ถูกต้องครับ
50%หรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อืม
คือถ้าดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้เพราะว่า ความคิดของตัวเองซึ่งไม่สามารถที่จะโต้ตอบหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
อืมฉะนั้นเนี่ยคนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของทุพพลภาพก็จะต้องเป็นผู้ประกันตน
ผู้ประกันตนครับ
นะผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบอันนี้มีหลักเกณฑ์ไหมฮะว่าต้องส่งเงินเท่าไหร่นะครับถึงจะได้สิทธิ์ตรงนี้
ครับมีหลักเกณฑ์ครับจะต้องส่งเงินไม่น้อยกว่า3
ครับ
เดือนภายใน15 เดือนเพราะฉะนั้นจะต้องมีการส่งเงินมาก่อนก็คือส่งเงินสมทบตามปกตินี่นะครับ
ครับ ฮะ3 เดือน
3 เดือนครับ
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้น3 เดือนขึ้นไปนี่ก็จะได้สิทธิ์ในกรณีทุพพลภาพแล้วครับ
อืมอืม
ก็คือถ้าทำงานมาน้อยกว่า3เดือน
ไม่ได้ครับ
อันนี้ถ้าทุพพลภาพไม่ได้ อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็อย่าเพิ่งทุพพลภาพก่อน3 เดือน
ครับอ่ะมีสายจากทางบ้านครับจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณสถาพรครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ผมสอบถามผมส่งมาตรา40อยู่ประมาณปีกว่าแล้วนะครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วพอดีผมขาดส่ง2 งวดนะไม่ทราบขาดสิทธิ์เลยหรือเปล่าครับผม
ครับ
อืม
อ๋อยังไม่ขาดครับท่านส่งต่อได้เลยนะครับคุณสถาพรครับ
เหรอฮะส่งต่อตามจำนวนที่ขาดแล้วได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ คือส่งย้อนหลังคงไม่ได้ครับ ต้องส่ง
ไม่ต้องชดเชยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับ
ผมไม่เข้าใจคำว่าส่งย้อนหลังอะครับผม
หมายถึงว่าที่ขาดส่ง2
ครับ
เดือน คุณสถาพรจะส่งย้อนกลับไปไม่ได้ครับมันต้องต่อ
ครับก็ส่งต่อ
ก็คือส่งของเดือนปัจจุบันไปเลยไม่ต้องไปส่งของที่ค้างเอาไว้อะค่ะ
เหรอครับ
อ่
ครับ
เอาแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรครับไอ้2
า
เดือนที่ขาดนะครับผม
ครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับ เอางี้ผมถามงี้ดีกว่า
แต่ว่า
ถ้า มาตรา40เนี่ย
ต้องขาดส่งกี่เดือนใช่ไหมคะ
สิทธิของมาตรา40ถ้าขาดเนี่ยต้องส่งไม่เกินกี่เดือนถึงขาดถ้าไม่ส่งกี่เดือน
อืม
6 เดือนขึ้นไปครับ
อืม
6 เดือนขึ้นไปนะครับ
อ๋อ
ก็คือต้องขาดส่งติดต่อกัน6เดือนขึ้นไปถึงจะขาดสิทธิ์นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณสถาพรขาดส่งแค่2เดือนถูกไหมคะ
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นส่งต่อไปได้เลยค่ะ
ส่งต่อคือไม่ต้องส่งย้อนหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอ๋อขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะสวัสดี
ครับครับครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
คือบางทีคำว่าขาดสิทธิ์นั้นในเมื่อเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจบางทีเขาอาจจะมีรายได้ไม่เพียงพอไม่ส่ง
อืมสภาพคล่องไม่ดี
ครับก็ไม่เป็นไรครับ6 เดือนไปแล้วก็ส่งต่อแต่เวลานับใช้สิทธิ์เนี่ยเราจะนับตั้งแต่วันที่เขาจะใช้สิทธิ์ย้อนหลังมา
อืม
ว่าจะ
อืม
อืมอืม
มีการส่งเงินกี่เดือนบ้าง
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นทุพพลภาพนี้ภายใน15 เดือนต้องมีการส่งเงิน3 เดือนอย่างนี้แหละครับ
อืมอืม
อืม
มันใช้สิทธิ์ได้
ใช่ของ 333 39ก็มีกรอบอยู่
ค่ะ
มีกรอบเหมือนกันครับ
นะครับว่าส่งไม่เกินกี่เดือนแต่ว่ามาตรา40เนี่ยไม่มี
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องของสิทธิ์ในการรักษาถ้าสมมติว่า ในการขาดส่งเนี่ยค่ะมันก็มีกรอบเหมือนกันถูกไหมคะ
ไม่ไม่ อืม
อย่างเช่นเสียชีวิตก็คือต้องห้ามเกินกี่เดือนกี่เดือน
ใช่ครับ
ต้องมีสะสมกี่เดือนแบบนี้อืม
ใช่ครับครับนับย้อนหลังมามีการส่งเงินครบ1 เดือนก็ได้สิทธิ์ในกรณีเสียชีวิตนะครับ
อืม
ครับอื มฮะฮะฮะ
ก็พยายามอย่าขาดส่งกันแล้วกันไม่ว่าจะเป็นมาตราไหนก็แล้วแต่นะคะ
ครับ ครับ ก็จริงๆถ้ามาตรา 40 เลือกแบบที่ 2 มันก็จะมีเรื่องของการสมทบเงิน
เงินบำเหน็จด้วย
นะครับเงินบำเหน็จด้วยนะครับก็สะสมไปได้
ค่ะ
ถ้าส่งขาดส่งบ่อยๆนะเงินบำเหน็จมันก็จะน้อยลง
น้อยลงครับ
มันก็จะหายไปเป็นเดือนฟันหลอไปนะคะ
ใช่ ครับ
ก็เป็นไปได้ก็อย่าขาดส่งนะครับพยายามให้มันต่อเนื่องถึงมีความจำเป็นจริงก็เดือน2เดือนไม่เป็นไรแล้วท่านก็ส่งต่อไป
ค่ะ
บางครั้งทางสำนักงานประกันสังคมก็เข้าใจเพราะสภาวะเศรษฐกิจนะครับ
ครับ ก็ที่เปิดให้กลุ่มอาชีพอิสระเข้ามาตรา 40 ก็เพราะเหตุผลนี้นะครับก็คืออยากให้คนเข้ามา
ค่ะ
ดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะครับก็เข้าสู่ระบบ